พ่อเราขอถือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็กแล้วก็โตโน่เบนซินเล็ก คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า เครื่องบินบังคับนะครับเป็นเครื่องบินบังคับวิทยุที่ผมเพิ่งสร้างเสร็จวันนี้แล้วก็ เมื่อกี้นี้ครับ <laughs> นี่ครับเป็นเขาเรียกทรงอะไรทรงเครื่องร่อนป่ะ นี่ครับหางตูดก็จะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็
ทรงขี้กระปอม
มีนี่ครับ ทีเด็ด <laughs> เห็นปะ เห็นอันนี้ปะเนี่ย โลโก้ ที บี แอล ธงชัยเบนซินเล็กมา นี่นะครับวันนี้เราอยู่กับเครื่องบินบังคับวิทยุ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับก็ น่าจะเข้าปีกว่าได้แล้วเนาะว่าหน้าดำ <laughs> น่าจะเข้าปีกว่าได้แล้ว ไม่เล่นไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วก็ตัวนี้เพิ่งสร้างเสร็จ ไม่รู้ว่าจะ บินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยว น่าจะปีกว่า โอเค เดี๋ยวติดตั้ง ติดตั้งก่อน เฮ็ดมาบ่สะดวกว่ะ วันนี้เราไม่ได้เล่นพารามอเตอร์นะฮะ เรามา อยู่กับ ตัวนี้ ซี จี ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ปีกก็เอามาจากเครื่องบินลำเก่า ซี จี ก็ไม่ได้ครับมันลุ้นกันว่าจะบินได้ไหม โตโน่ว่าบินได้ว่าโตโน่
บินได้ครับ
เบื้องรถน้ำเด้อ
อ้าว ผมไม่ตาย
วันนี้วัน
ว่าจะ
หวยออกครับมีใครมี มีใครโชคดีบ้างหรือเปล่า <laughs> วันหวยออก เดี๋ยวทดสอบกัน ขวาเฮ้ย มันมัน <laughs> จะได้มิกไหมได้ดิ เดี๋ยว จะได้มิกไหม ถือเอาไปไว้รถลูก มาลุ้นกันครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะบินได้ไหม ไอ้บินนะบินได้แน่แต่ไม่รู้จะบังคับได้ดี เท่าไหร่ นี่ <coughs> แล้วตรงมิกมิกก่อน มันเหลียวมันเหลียวว่าถือทาง
ต้องต้อง
มิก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 เดี๋ยว up down up down ขวาซ้าย aileron บ่มีครับ <laughs> aileron ไม่มี เมื่อวานนี้ลองลอง test มอเตอร์ดูนานไปหน่อย แบตน่าจะอ่อนแล้ว <laughs> โอ้หนักมากครับ อยู่เกือบกิโลแล้วมั้ง
เย้
ขึ้นครับขึ้น <laughs> ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ แต่ไม่รู้จะเอาลงได้ไหม
วิ่งบอกก็สูง
<laughs> ไม่ได้เล่นนานว่ะ ใช้ความสามารถครับไม่รู้จะลงได้ไหม
เยอะสูงแค่
ตัวนี้มีเฉพาะไอเขาเรียกอะไรนะตัวแผ่นหางแล้วก็ up down ไม่มีตัว aileron ที่ปีกนะครับ เดี๋ยวลงดีกว่าหา ไม่ได้เล่นนาน หลงหลงลืมลืม
ว่าจะลงไหนพ่อ
ล้มล้มไปทางใดวะ
แล้วบังคับ แล้วมันนี่
โอ้ย ไป <laughs> พ่อตาไล่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปทางบ้านเบิร์ด พ่อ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 นี่ละคือจะท่าครับ
หับพอได้มันหนัก มีรถมาอยู่ข้างหลังเหรอ
นี่จะว่าอยู่ไกลอยู่
พออย่าลงแบบว่าจับเด้อหนีหนีลบลบ เชี่ย
เดี๋ยว
ผ่านครับ โอ้ไม่ได้เล่นมานานแล้วปีกว่าแล้วมั้งมือสั่นมากก็ตื่นเต้นชิบหายว่ะ
เจ็บมือตีนเลย
มีกันกระแทกครับมีกันกระแทกไม่เจ็บนี่ นี่ ซี จี ก็ไม่ได้นะครับดู ซี จี ไม่ได้ ซี จี ไม่ได้ปีก ปีกน่าจะรับน้ำหนักมากเกินไปครับไม่ไม่ใช่ตอนลงเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ปีกรับน้ำหนักมากเกินไปดูดิ เพราะว่าน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้เป็นไม้อัดสามมิลนะครับนี่ ไม้อัดสามมิล ก็ช่วงก็อยู่ที่สามสิบ สามสิบเป็นหกสิบ แล้วก็ อีกสามสิบ สามสิบเป็นหก สองสิบสองความยาวเมตรยี่สิบครับ ความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบ น้ำหนักพร้อมบินผมชั่งก่อนมาบินก็เก้าขีดครับเก้าขีดหน่อยๆครับเกือบกิโลได้ แบตก็เป็นแบตสามพันมิลลิแอมครับเป็นแบตสามเซลล์นะครับ เป็นแบตสามเซลล์ ก็ ผลสรุปนะครับสำหรับการ first วันนี้นะครับผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคเนาะโอเคไหมน่าจะโอเคนะครับ สำหรับเจ้า ผมขอตั้งชื่อให้ว่าลาวีบ้านๆแล้วกันนะฮะตัวนี้เป็นลาวีบ้านๆ อัตราการล่อนก็ พอสมควรนะครับ <laughs> ปีกตัวนี้ก็เป็นปีกไอ เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับสร้างเสร็จแล้วก็มา first เลย แล้วก็นักบินก็ใหม่นะครับใหม่ประมาณปีกว่านะมั้ง ไม่ได้บินเพราะว่า หมกมุ่นแต่กับพารามอเตอร์ <laughs> ก็เลยไม่ได้บิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราสามคน โน่ไนท์น้อย ตากล้องนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนี่ตากล้องของเราเอาชูนิ้วนี่สุดยอดครับคนนี้ ถ่ายภาพได้สุดยอด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ทำยังไง สวัสดีครับ เต้นเต้นเต้นสุดยอดมาก อืม สูบเฉียวสุดยอด ลาวีบ้านๆ วู้